ครับผมสวัสดีครับ Camry Friend นะครับ ACV 40 คันนี้ E250 คูเป้ อาการเดียวกันคือไฟ LED bar ไม่ติดเดี๋ยวเราไปดูกัน แต่ว่าของคันนี้จะติด จะไม่ติด โคม ทับทิมโคมฝากระโปรง เห็นไหมครับ อันนี้โคมใหญ่ติด แต่โคมเนี้ยโคมเล็กเนี่ย ไม่ติด โคมเล็กอันนี้ติดโคมใหญ่ติดเดี๋ยวเราทำการแก้ไข เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับผมหลังจากเราซ่อมเสร็จแล้วนะครับ LED bar ก็กลับมาติด สดใสและสวยงาม ดังเช่นเดิม ครับผมหลังจากเราซ่อม เสร็จเรียบร้อยประกอบเรียบร้อย ก็มาดูความสวยงาม แจ่มจรัสเฉิดฉายเหมือนเดิม นะครับ กับคูเป้นะครับคันนี้สวยมาก นี่ โอเคนะครับสนใจก็ Camry Friend เลยครับ ACV 4041